สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมพาพ่อแม่พี่น้องมากินลาบแก่หล้าห้วยมะเห็นฝนอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับมาดูบรรยากาศในร้านเปิดนะครับโอ้ตอนลมเลื่อนผมเขาขี่วิบากมาวันนี้ฮ่าฮ่ามาดูเมนูเปิดนะครับทุกอย่างห้าสิบบาทเจลาบแกงอ่อมอย่างก็จังทุกอย่างห้าสิบบาทหลังจากที่สั่งไปแล้วแม่เปิดก็มาลาบอ้ายบลามาตั้งฟังเนื้อแม่มาช่วยเปิดมาได้เดี๋ยวมันดับละแล้วมันจะบลามเนื้อลาเนื้อค่อยๆเนอะโอ้แม่เข้าใจผมอยากกินข้าวเนาะ ตัวสำรองออกไปตัวแต่จะมาละแม่เปิ้นลาบประตัวแต่เจ้าของเปิ้นมาแล้วปะตะใส่สามจ่าป้าเดี๋ยวมีอาเจ้าบึกบึกมาเจ้าบึกบึกปะตะตัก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 เอ้ยไอ้บ่าวบอกแม่แม่เนี่ยคนเดียวบ่ทันใจผมผมก็อยากกินข้าวแม่ไปกดลาบเปิ้นเดี๋ยวผมจะลาบเพิ่นปะตะไอ้มีดคู่กู้โลกปะตะพอลาบเนียนแน่กตะข้อมือดีขนาดนะครับสมัยนั้นนะครับอยู่หงน้ำแข็งเกาลาบเนียนขนาดนะครับงานขี้เขียงนะครับพยาธิเบลือสักตัวแม่ก็โกนลาบนะครับร้านนี้เปิดขายพริกลาบนะครับแกลาบเปิดขายพริกลาบส่วนตัวของเปิ้นนะครับหอมหอมพริกลาบเปิ้นนะครับและแล้วก็ได้เวลาลาบไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนะมาดูนะครับรีวิวร้านนี้เปิ้นใจดีนะครับสามารถเข้าในครัวเปิ้นได้ทำกับข้าวกินกับเปิ้นได้นะครับเป็นเป็นกันเองมากๆเลยนะครับร้านนี้นะครับจะเอารสชาติไหนบอกได้แต่ไอ้ทวนมารอเลียทวนอยากกินข้าวไอ้ทวนขอข้าวปั้นเนอจิ้มก่อนจิ้มลาบก่อนนะครับเนอแต่แต่แต่ผมไม่เนื้อไอ้ทวนเด็กไปเลยปั่นลึงโอ้ยมันดึงลำกันเลยโอ้ยขมนิ้วมาจิ้มแข็งอ่อมต้มขมมันพอแล้วแต่แต่ส่วนกับเหมาะเหมือนกันว่าร้านนี้เป็นมีบริการ เครื่องในต้มนะครับขีดละสามสิบห้าบาทซื้อติดตัวไปบ้านก็ได้ไปไหนก็ได้ตามใจสุขเขาได้เออและหลังจากนั้นเราได้สั่งเมนูมาครบมาถั่วและเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำการรับประทานอาหารกันได้เลยนะครับไอ้วงนี้นะครับโดยเฉพาะไอ้เสื้อเขียวเป็นกินน้ำปานะนะครับเป็นโบก เหมาะขนาดมักขนาดไอ้เสื้อเขียวนะ หลังจากนั้นมาดูนะโอ้เสือลายนี่ถอดเสื้อถอดผ้าหมดอะไรนะถ้าจะฮอดขนาดนั้นพอขี้ปุ่มยังหมูไม่ข้ามเลยหนึ่งหมูดอยปะตะไอ้เฮ้ยอู้กันพ่องไอ้เฮ้ยไอ้เฮ้ยโกงยิงกลางป้าปลูกแต่ละคนอ่ะได้ล้ำขนาดลาบแกล่าแน่นอนแต่โอ้ยเห็นฝนนี่นะได้จะเหมาะขนาดนะครับหลังจากกินแล้วสาวสามชีวิตเช็คบิลครับเก้าร้อยหกสิบบาทนะครับถูกขนาดครับฝากด้วยครับลาบแกล่าห้วยเหมยเห็นฝนแม่จันนะครับไปละขี่รถต่อบายบายจุ๊บจุ๊บ